เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Kinglegacy นะฮะทุกคน ซึ่งปีเตอร์จะมาสอนในการ AFK เอาลูกแก้วมังกรและฟาร์ม gem แบบ Easy แนะนำให้ฟาร์มคนเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันจะ drop ง่ายกว่านะ ซึ่งเราจะแนะนำไอ้นี่ครับ Tiny Touch ซึ่งจะมองเป็น Auto Click ก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันคล้ายมากๆ ซึ่งวิธีใช้ไม่ยากนะทุกคนต้องไปดาวน์โหลดจากลิงก์ใต้คลิปที่ผมวางไว้นะทุกคน แล้วเราก็มาตั้งค่ากันนะฮะทุกคน ก็ให้ปรับเป็น 1x continuous playback ก็คือมันจะวน loop ไปเรื่อยๆนะ กด always on top show caption ก็คือโชว์อันนี้นะทุกคนให้เราเห็น แล้วก็ use default toolbar นะ แค่นี้นะทุกคน แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน อ่ะ ยืนตรงนี้นะทุกคน ให้ทุกคนกด F8 นะ ค่ากด F8 คืออะไร เราสามารถตั้งค่าได้นะว่าจะเอาอันไหน แต่ผมแนะนำ F8 แหละ มัน easy กว่า ส่วน playback ผมแนะนำ Control Shift Alternate P นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่สับสนด้วยนะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน อย่างแรก เดี๋ยวขอตั้งมุมดีๆนะ อย่างแรกฮะทุกคน ผมจะวางเมาส์ไว้เฉยๆนะ เล็งไว้ตรงนี้ แล้วกด F8 หนึ่งทีฮะ อ่ะ มันอัดวิดีโอแล้ว แล้วเราก็ปล่อย skill อะไรก็ได้ครับทุกคน แล้วก็รอครับ ทำยังไงก็ได้ครับ ที่คิดว่ามันจะตายนะทุกคน ซึ่งของผมใช้ผลหิมะมันอาจจะดูกากๆหน่อยนะ ก็แนะนำผลยางกับเอ็นมานะทุกคน อ่ะพอกด F8 อีกรอบนึง อ่ะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอใช้อีก combo นะทุกคน ซึ่งเป็น combo ที่นิยมนะ เดี๋ยวขอใส่อันนี้ด้วย อ่ะ แนะนำเฮลซอนนะฮะทุกคน เพราะว่ามัน stun ได้นานกว่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าแป๊บนึงนะทุกคน ขอเอามุมดีๆแป๊บนึงนะ อ่ะ ปีเตอร์จะเอามุมตรงนี้นะทุกคน อ่ะ กด F8 หนึ่งทีครับ กด F8 แล้วนะ เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เพราะผมเผลอกดอาวุธ อ่ะ กด F8 นี่นะทุกคน combo ยังไงก็ได้นะครับ จนกว่ามันจะตายนะ ถ้ามันตายแบบนี้นะทุกคน กด F8 อีกหนึ่งที อ่ะ แค่นี้ฮะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ผมแนะนำมุมตรงนี้นะ แล้วก็เปิดหาที่สังเกตไว้ เพราะว่าเป็นมุมที่หลายคนนิยมนะ ต่างชาตินิยมด้วยนะทุกคน มา เดี๋ยวเรากด Ctrl Shift Alternate P กันนะทุกคน กดพร้อมกันนะ อ่ะ กดละ อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ฮะทุกคน มีกำแพงบางก็มันอาจจะยากนิดนึงนะทุกคน อ่ะ ผมขอดูไปเรื่อยๆนะทุกคน อ่ะ ดูนะ นี่แบบนี้นะทุกคน แล้วมันจะวนลูปไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ย มันจะวนลูปไปเรื่อยๆนะทุกคน วนลูปไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะทุกคน เพราะว่าเราตั้งค่าวนลูปไปแล้ว อ่ะก็อย่างนี้นะทุกคน แล้วมันก็จะวน loop อีกแล้วนะทุกคนดูนะ นี่วน loop อีกแล้ว ปึ๊บ นี่กดเองอัตโนมัติ ผมไม่ต้องกดอะไรเลยนะ ผมก็แค่ยืนดูเฉยๆนะทุกคน มันจะกดแบบนี้ไปเรื่อยๆเองนะทุกคน แบบนี้นะทุกคน ถ้ากดหยุดก็ Ctrl Shift Alternate P อีกหนึ่งทีฮะ ทุกคน นี่นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ก็ต้องเปิด Tiny Touch ไว้แบบนี้นะทุกคน จะ AFK ทั้งคืนเลยก็ได้นะทุกคน แนะนำทั้งคืนเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ที่เสกมังกรนะ แต่ถ้าเน็ตหลุดมันจะหายนะทุกคน ก็แนะนำใครมีเน็ตดีก็นั่นแหละฮะ เอาตัวรอดกันเองนะทุกคน แล้วก็มาเสกบนนี้นะทุกคน เสก ใครมีที่เสกก็แบบเล่นระยะไกลนะฮะ ซึ่งถ้าแนะนำนะเหรอ ผมขอแนะนำ ดาบฟีนิกซ์นะทุกคน นี่ กด skill X นะทุกคน นี่มันจะยิงไปเรื่อยๆนะทุกคน ปล่อยนกก็ได้ จะปล่อยยังไงก็ได้ครับให้มันระยะไกลนะ แนะนำให้มาตีกับเพื่อนรวมแล้ว5คนนะทุกคน แนะนำ5คนขึ้นไปนะ มันจะปลอดภัยกว่านะทุกคน ถ้าเราตายลูกแก้วจะหายหมดเลยนะ แล้วไอ้ไคโดอ่ะมันฟาร์ม gem ได้รัวๆไว้ช่วงเนี้ย ซึ่งพี่เบคยังไม่แก้นะทุกคน หมายถึงไม่แก้เรื่องการเสกรัวๆนะ ก็แนะนำให้มารีบมาฟาร์มนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอ10ไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะทุกคน แล้วเรามุ่งสู่1,000 sub กันเลยดีกว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย